ครับ สวัสดีครับ ก็มาต่อในหน่วยของการเรียนรู้ที่ 8 นะครับ พลังงานทดแทน นะครับ ความหมายของพลังงานทดแทนนะครับ alternative energy นะครับ ก็หมายถึงพลังงานที่ใช้แทนน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ ซึ่งเป็นพลังงานหลักที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน นะครับ ปัจจุบันพลังงานทดแทนที่สำคัญนะครับ ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำ พลังงานลม และก็พลังงานความร้อนใต้พิภพ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพลังงานจากชีวมวลนะครับ ก็มีการคิดค้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ มีกี่อย่างครับ 1 2 3 4 นะครับ 4 อย่าง 1 2 3 4 4 อย่างนะครับ พลังงานทดแทนก็คือทดแทนอะไรนะครับ ทดแทนอะไร ในที่นี้ก็คือเข้ามาทดแทนในตัวพลังงาน น้ำมันเชื้อเพลิง หรือก๊าซธรรมชาตินั่นเองนะครับ เมื่อบทที่ 7 เราก็พูดถึงปัญหาของพลังงานนะครับ ซึ่งพลังงานน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติ มันมีน้อย ดังนั้นเราจะต้องมีพลังงานทดแทนเข้ามาช่วย นะครับ ช่วยวิกฤตของพลังงานนี้ให้ดีขึ้นนะครับ หรือว่าช่วยลดภาระนะครับ ช่วยลดปัญหาการขาดแคลนพลังงานนะครับ หัวข้อแรกที่พูดถึงก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ นักเรียนเคยเห็นอยู่แล้วนะครับ ก็มันมีมานานอยู่แล้วนะครับ Solar Energy นะครับ หรือที่เราเรียกว่าพลังงานแสงอาทิตย์จากตัวโซลาร์เซลล์นะครับ โดยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับได้ มาจะนำมาใช้ได้ 2 ลักษณะด้วยกัน 1 ก็คือกระบวนการเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรงนะครับ เมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบบนตัวแผงเซลล์หรือที่เรียกว่าโซลาร์เซลล์นะครับ เซลล์แสงอาทิตย์จะทำหน้าที่เปลี่ยนเป็นพลังงาน ไฟฟ้านะครับ เพื่อนำมาใช้ในกับอุปกรณ์ไฟฟ้าเลย นะครับ หรือเอามาเก็บไว้ในตัวแบตเตอรี่นะครับ เพื่อนำไปใช้ไฟฟ้าต่อไปนะครับ ส่วนการนำไปใช้ในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นกระบวนการเปลี่ยนรูปพลังงานความร้อนนะครับ โดยให้แสงอาทิตย์ส่องผ่านแผ่นเซลล์นะครับ ตกกระทบเป็นพื้นสีดำนะครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือจะได้ความร้อนที่มาก นะครับทำให้นำความร้อนนั้นไปใช้ในประโยชน์ในลักษณะต่างๆได้ดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือการคมนาคมนะครับ ทางน้ำทางบกทางอากาศนะครับ แสงไฟในประภาคาร แสงไฟในทุ่นลอยน้ำทางบกก็คือเช่น แสงไฟบนท้องถนนนะครับ แสงไฟบนเสาไฟ เสาส่องเสาที่เป็นหลอดไฟส่องกลางถนนอะไรแบบนี้นะครับ ทางอากาศก็ดวงไฟสิ่งกีดขวางในที่สูงนะครับ เช่นบนภูเขาอะไรพวกนี้นะครับ การสื่อสารนะครับ การสถานีถ่ายทอดวิทยุโทรทัศน์บนภูเขาสูงนะครับ เครื่องวัดพยากรณ์อากาศ กล้องตรวจความปลอดภัยที่เขื่อน โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์ทหารนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะครับ ที่พูดถึงตัวการสื่อสารนี้นะครับ ก็จะต้องใช้ตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเข้ามาควบคุมนะครับเข้ามาควบคุม โดยที่เราจะใช้พลังงานที่ได้จากตัวแสงอาทิตย์นั่นแหละนะครับเก็บไว้ในตัวแบตเตอรี่นะครับหลังจากนั้นก็ดึงพลังงานเข้ามาควบคุมตัว อุปกรณ์ต่างๆเช่นโทรทัศน์บนภูเขานะครับเครื่องวัดพยากรณ์อากาศ นะครับกล้องตรวจจับความปลอดภัยของเขื่อนนะครับซึ่งบางที่ที่พูดถึงนี้นะครับไฟฟ้าอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับดังนั้นก็จะต้องมีการ เก็บไฟฟ้าไว้โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์และเก็บแล้วก็ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับในการควบคุมมันอีกทีนะครับ การป้องกันการสึกกร่อนท่อน้ำมันท่อก๊าซสะพานเหล็ก การอวกาศนะครับดาวเทียมการปศุสัตว์ รั้วไฟฟ้าปั๊มน้ำดื่มน้ำใช้แสงไฟจับกบจับแมลง การปศุสัตว์ก็ยกตัวอย่างเช่นการอาจจะเป็นเหมือนรั้วที่ว่ากันสัตว์หนี เราอาจจะไม่ได้วางระบบไฟฟ้า โดยตรงนะครับเราอาจจะใช้ตัวโซลาร์เซลล์เก็บไฟฟ้าไว้ในแบตเตอรี่นะครับแล้วก็วางเป็นรั้วกันสัตว์ออกจากพื้นที่ที่เราดูแลของมันนะครับการประมงนะครับแสงไฟโคมไฟล่อปลาในทะเลนะครับ การเกษตรกรรมปั๊มสูบน้ำในพื้นที่ที่ว่าไฟฟ้าเข้าไม่ถึงแสงไฟกรีดยางพาราหุ่นไล่กานะครับมีเยอะแยะนะครับที่สามารถนำตัวพลังงานที่ได้จากตัวแสงอาทิตย์มาพัฒนาต่อยอดนำไปใช้นะครับ การวัดและรักษาสภาพแวดล้อม การแพทย์นะครับ การบันเทิงระบบไฟฟ้านะครับหรือแม้กระทั่งภายในอาคารหรือบ้านครัวเรือนเราก็ใช้ตัวโซลาร์เซลล์นะครับมาเป็นพลังงาน ในบ้านได้นะครับ ตอนนี้ ติดตั้งบนหลังคาบ้านนะครับนักเรียนก็เคยเห็นอยู่แล้ว พลังงานน้ำนะครับ water energy นะครับน้ำเป็นพลังงานสะอาดนะครับไม่มีผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมมากนะครับมีการทดแทนต่อเนื่องตลอดเวลานะครับเพราะพื้นที่ของน้ำบนโลกเรามีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 70% นะครับพื้นที่ดินมีแค่ 30% เองนะครับพลังงานที่ต้องแต่เป็นพลังงานที่ต้องลงทุนสูงนะครับมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสูงด้วยเช่นกันนะครับ ไม่มีปัญหาในการโยกย้ายถิ่นฐานของชุมชนนะครับการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่นะครับ พลังงานน้ำก็เคยพูดถึงในตัวบทแรกๆนะครับการสร้างเขื่อนนะครับแล้วก็ประชาชนก็จะต้องย้ายนะครับ โยกย้ายถิ่นฐานไปเพราะว่าบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่เขาสร้างเขื่อนนะครับอาจจะมีอันตรายก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ หนึ่งนะครับอันนี้มันบอกว่าแหล่งพลังงานน้ำสามารถนำไปใช้โดย ได้ โดยวิธีการต่างๆได้ถึง 5 ทาง 1 ก็คือการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำไว้ในที่สูงนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำไหลลงมานะครับ โดนกับเครื่องกังหันน้ำนะครับ หรือที่ว่าเราเรียกว่า rotor turbine อะไรสักอย่างนะครับ ผลักให้ตัวกังหันน้ำหมุนนะครับ แล้วก็มันก็จะไปหมุนเพลาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้หมุนตามนะครับ เกิดเป็นการเหนี่ยวนำของ แม่เหล็กหรือว่าพลังงานก่อเกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าเกิดขึ้นมานะครับ สองก็คือการใช้พลังงานน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ที่มีความแตกต่างมาก มาผลิตกระแสไฟฟ้า ประเทศไทยก็ยังไม่มีนะครับ การใช้น้ำกระแสน้ำขึ้นน้ำลงนะ ที่มีก็ฝรั่งเศสกับรัสเซียนะครับ การใช้พลังงานคลื่นในมหาสมุทร ผลิตกระแสไฟฟ้าโดยการใช้ทุ่นลอยอยู่ในบนผิวน้ำการเคลื่อนไหวของทุ่นลอย ตัวนี้ก็ประเทศไทยก็กำลังศึกษาค้นคว้าอยู่นะครับ ก็เป็นทุ่นลอยที่ว่าใช้ตัวการ ใช้พลังงานของคลื่นที่มัน ไหลอยู่ตลอดเวลาคลื่นอ่ะคลื่นมันยังไงอ่ะคลื่นมันเกิดคลื่นในทะเลครับมันก็มีการโยกขึ้นโยกลงของตัวทุ่นลอยเรานะครับ เป็นนกลไกที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้นะครับ เมื่อมีการโยกขึ้นเคลื่อนไหวขึ้นมาเกิดขึ้นมาก็จะปั่นตัว rotor turbine ได้คล้ายๆกับตัวเขื่อนนะครับ 4. การใช้ความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างผิวน้ำทะเลและ น้ำอบอุ่นและน้ำระดับน้ำลึกเย็นกว่านี่ก็ไม่ค่อยเห็น 5. การใช้พลังงานกระแสน้ำในมหาสมุทรการไหลวนของกระแสน้ำนะครับตอนนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็จะน้อย เบอร์หนึ่งที่สำคัญก็คือการใช้ตัวเขื่อนนะครับ แบบเขื่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำจากที่สูงลงมาตัวนี้นะ ต่อไปนะครับพลังงานลมนะครับ Wind Energy นะครับ ก็มีกลไกลักษณะคล้ายกับตัว rotor turbine ที่ว่าเป็นพลังงานเขื่อนนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือเราตรงๆเลยก็คือใช้พลังงานลมนะครับ เปลี่ยนมาเป็นพลังงานกล ปั่นตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ และก็ผลิตไฟฟ้าออกมาใช้นะครับ พลังงานลม นะครับ เราจะเห็นได้อยู่ที่จังหวัดไหนครับ จังหวัดภูเก็ตนะครับ ที่บริเวณแหลมพรหมเทพ ก็จะมีกังหันที่ใช้ปั่น หมุนตัว เครื่อง มอเตอร์ไฟฟ้านะปั่นกระแสไฟฟ้าออกมาใช้นะครับ แต่ก็จะต้องมีการลงทุนที่สูงค่อนข้างสูงเช่นกันนะครับ ตัวนี้ พลังงานความร้อนใต้พิภพนะครับ geothermal energy นะครับ ก็คือใช้ความร้อนใต้พิภพนั่นแหละนะครับ มาต้มน้ำให้เดือด นะครับ มาต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ บางทีนะครับ การสร้างไฟฟ้าไม่จำเป็นต้อง เป็นกลไกอย่างเดียวนะครับ อันนี้มันบอกว่าคือมาต้มน้ำให้ร้อนนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นกลไกวิธีการในการสร้างพลังงานออกมานะครับ ตามรูปแบบของเขานะครับ อันนี้ก็คือใช้ความร้อนใต้พิภพนะครับ นี่นะครับ สรุปก็คือนะครับ เราก็จะมีอยู่ 5 อย่างด้วยกันนะครับ 4 อย่างด้วยกันพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานความร้อนใต้พิภพ แล้วก็พลังงานชีวมวล ในหัวข้อนี้ไม่ได้พูดถึงพลังงานชีวมวลนะครับ พลังงานน้ำให้นักเรียนไปดูนะครับ ว่าพลังงานชีวมวลนะครับ มันคืออะไรนะครับ โอเคครับงั้นก็ จบเพียงแค่นี้ครับผมครับ ครับ สวัสดีครับ